ส่งงานครับ HRV นะฮะล้อเดิมท่อเดิมนะครับ คันนี้จัดโปร ห้าพัน นะฮะ มีตั้งวาล์วล้างดินล้างหัวฉีดเปลี่ยนไส้กรองหัวฉีดสแตนเลสนะครับ Reset อี ซี ยู Learning รอบเดินวาล์วใหม่ นะฮะแล้วก็ remap กล่องหลักนะครับ คันนี้ remap ใช้งานน้ำมัน อี ยี่สิบ นะฮะ ก็ไม่ประมาณ เก้าหมื่น มั้งเมื่อกี้ที่ดูตอน reset reset อี ซี ยู นะครับ ก็ <coughs> เหมือนเดิมครับ <coughs> HRV รถ Honda ปี สองพันสิบสาม ขึ้นนะครับ HRV Civic เอฟ บี Accord จี เก้า นะครับ Jazz จี เค City จี เอ็ม หก นะฮะ ใช้น้ำมันไหนก็พยายามใช้น้ำมันนั้นนะครับอย่าเติมน้ำมันผสมนะฮะ ถ้าเติมถามว่าเติมได้ไหมเติมได้ปกติครับแต่มันจะวิ่งแปลกๆนะฮะ จากลื่นๆอยู่สมมุติใช้โซฮอลเก้าห้าวิ่งลื่นๆอยู่ อ่ะตอนนี้น้ำมันแพง อ่ะปรับมา อี ยี่สิบ ทั้งที่โซฮอลเก้าห้ายังเหลืออยู่ในถังสักครึ่งถังอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วเติม อี ยี่สิบ เติมเข้าไป รถมันจะวิ่งแปลกๆนะครับพยายามใช้น้ำมันไหนก็น้ำมันนั้นยาวๆไปเลยนะฮะ อืม <coughs> โอเค คันนี้จูนเสร็จแล้วนะครับเก็บค่าที่ดีสุดของรถคันนี้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับจูนโดยใช้ตัวนี้นะครับ เอ เอฟ Wideband ตัวจับส่วนผสมน้ำมันกับอากาศนะครับสายเบนซินเวลาจูนรถต้องมีนะฮะ ถ้าไม่มีก็มโนจูนล้วนๆนะครับจูนสดจูนถนนจริงผมเป็นคนขับเป็นคนจูน นะฮะไม่ใช่จูนห้านาทีสิบนาทีเสร็จไม่ได้มีแค่คอมพิวเตอร์เครื่องเดียวนะฮะ โอเคเดี๋ยวเรามาดูกัน HRV วิ่งยังไง เกียร์ ซี วี ที นะ โอเค เดิมทุกอย่าง น้ำมัน อี ยี่สิบ ไปปลดลิ้นหรี่ให้ด้วยนะครับ HRV ก็มีลิ้นหรี่นะ เป็นไง ก่อน เชี่ย <laughs> เกือบร้อยสามสิบเนี่ย มาไวแท้ เกียร์ ซี วี ที นี่ ใครว่ามันอืด นะฮะอ่ะโอเค ก็ลองดูครับสำหรับลูกค้าที่ใช้ HRV นะครับ ลองดูครับว่าอัตราเร่งเป็นยังไงนะครับมีอะไรแตกต่างจากรถท่านบ้างนะครับ คันนี้เดิมสนิทหมดเลยนะฮะ โอเคก็ P-Tuned นะครับจูนคันละ สามพันห้าร้อย บาทนะฮะหรือว่าจะจัดโปร ห้าพัน อย่างคันนี้ก็ได้นะครับ มีแต่ส่วนสำคัญทั้งนั้นเลยที่ทำนะฮะ แล้วก็ P-Tuned หน้าอู่อยู่เสรีไทย เจ็ดสิบสาม นะครับ อยู่หน้าปากซอยอีกที่คือลำลูกกาคลองเจ็ดนะครับ ที่คลองเจ็ดรับเฉพาะงานจูนอย่างเดียวนะฮะ แล้วก็ <coughs> มีบริการจูนนอกสถานที่นะครับ ใกล้ไกลไปหมดต่างจังหวัดผมก็ไปนะครับบวกค่าเดินทางนะ แล้วติดตามเราได้ทั้ง สาม ช่องทางไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube หรือ Google Map นะครับ แค่พิมพ์ P-Tuned รีแมพ Honda นะครับ ก็เจอทั้ง สาม ช่องทางเลยนะฮะ โอเค ก็ส่งงานฮะ <coughs> สำหรับ HRV นะครับ ล้อเดิมท่อเดิมทุกอย่างเลย จูนน้ำมัน e ยี่สิบ โอเค ขอบคุณครับ